เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Minecraft กับ หลาย map อยู่ <laughs> วันนี้เราจะไปเล่น map Snow Survival กันนะครับทุกคนปะปาร์คไปกันเลย แบบนี้ก็ง่ายๆนะทุกคนก็คือมันจะมีหนึ่งคนเนี่ยเป็น snow นะครับ ก็คือไอตัว snowball เนี่ยครับ ก็คือคนที่เป็น snowball มันก็เหมือนวิ่งไล่แปะก็คือแปะทุกคนแปะใครคนนึงคนนั้นจะมาเป็นพวกเราจนแปะให้หมดครับ ส่วนทีมหนีก็ต้องหนีให้รอด ถ้าแปะหมด snowball ก็จะเป็นฝ่ายชนะครับ ก็คือไอตัว snowman เนี่ยไอตัวเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่ามันแปะไม่หมดฝ่ายเราก็จะเป็นฝ่ายชนะครับ ง่ายๆก็คือเราต้องหนี
อืม
ให้รอดถุงผมจะอยู่มุมมองนี้กัน ไปแล้ว
ไปแล้วสัตว์
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปาร์คอยู่ไหนวะ
อยู่ด้านบน
ก็คือว่าไอตัว snowball พวกนี้มันจะปา บอลหิมะใส่เรานะครับ เราต้องหนีให้ได้ ในเวลาที่กำหนดก็คือ3 นาทีครึ่ง ซึ่งโอ้ยขึ้นไม่ได้ ผมจะแอบอยู่ตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ยกูเจอจุดละ
ได้เจอจุดเหมือนกันกูจะแอบอยู่ตรงเนี้ย สู้ๆปาร์ค
แต่มันพื้นมันหายเรื่อยๆเหรอ
ฮะไม่รู้อะแต่ว่าสู้ๆแล้วกัน ขอแอบอยู่ตรงนี้ก่อน3 นาทีอะ
เฮ้ยทำไมด้านหน้ากูชื่อมันหายวะ
ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาแล้ววะมาแล้ววะ อันนี้โดนยังไง อันนี้ยังไม่โดนเนาะ
ยัง
คือถ้าคนที่โดนแล้วเนี่ยเหมือนเสื้อเขาจะเปลี่ยนเขาจะชื่อเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงปะถ้าจะไม่ผิดนะ
สีฟ้ามั้ง
สีแดงสิ หรือสีฟ้าไม่รู้สักสีอะ
ไม่รู้
โอเคเราไปอยู่ข้างบนดีกว่าอุ้ยได้ดาบได้ดาบได้ดาบ
ฟ้า
โอเคผมได้ดาบ น่าจะพออุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน ปาร์คอยู่ไหน
อยู่ที่นี่
ปาร์คอยู่ไหน ปาร์คอยู่ไหน
อ๋อถ้าของขวัญมันคือไอ้นี่ของขวัญมันคือแบบ item
เออไม่เป็นไรปาร์คอยู่ไหนปาร์ค
วอมาเรีย ไปแล้วสัตว์
เห็นละ เห็นแล้วปาร์ครอพี่ด้วยปาร์คพี่ไปอยู่ด้วยดิปาร์ค
เดี๋ยวก็ไม่เห็นละ
ฮึบปาดัก
ไม่ต้องอยู่กู
ไม่โดน
กระดักเที่ย
จะเอ๋ปาร์คปาร์คไปไหน ปาร์ค
วาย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 
ปาร์คไปไหนปาร์ค
วายวายวาย
อุ้ย2 นาที
วายวายวาย
ปาร์ค
ไม่ได้แดกหรอก
เออเดี๋ยวก็รู้
ไม่ได้แดกหรอก คนดังมึงอะไม่ได้แดกหรอก
เหรอ เหรอปาร์ค
เปล่าวะ
เหรอปาร์ค
มันเสียวเสียวหลังเว้ยมันเสียวเสียวหลังเว้ย
โหมันติดว่ะ ปาร์คมานี่ดิ
เสียวเสียวหลังเว้ย
จัดการมันเพื่อนจัดการมันเพื่อน
เสียวเสียว มันเสียวเสียวหลังเว้ย
ปาดัก ดักหน้าดักหน้าดักหน้า
เหี้ยอะไรดักควายไป
เออเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวพี่ควายติดกับดักแน่
จะเอ๋ปาร์คจะเอ๋ปาร์ค
ไอ้สัตว์เอ้ย
จะเอ๋มาเป็นเพื่อนกันเถอะไปหามันเหลืออีกกี่ตัวก่อน
อยู่ไหนเธอ
บอกไม่ถูกว่ะ เฮ้ย
งั้นกูวิ่งเมื่อกี้
ไม่โดน ปากเร็วปาก อย่าให้มันรอด
อะไรอะ
cooldown เร็ว cooldown เร็ว cooldown เร็วเร็ว
กูก็มี cooldown เหมือนกัน
30 วิ30 วิ ฮึบ โอเคเรียบร้อยอีกตัวเดียวปะ
เดี๋ยวคนนึง
อยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง
มันอยู่ไหนวะ
นั่นน่ะดิมันอยู่ไหน
กูวิ่งทั้งแถบยังไม่เจอมันเลยเมื่อกี้
นี่ไงไม่ใช่เหรอ เอ้า อ๋อไม่ใช่
นี่ป่ะกูรู้สึกว่าเมื่อกี้กูเห็นไอสัตว์เจอแล้ว
เอ๊ะ 5 วิ ฮึบ
ไม่ได้
พวกเราจะระเบิดกลายเป็น snowball ไม่ แบะ
เขาเสือกเก่งอีกไอ้เหี้ยนี่ก็เสือก เก่ง
play again ไปเลย
นะ
บอกแล้วว่าพวกเราจะระเบิดเป็น snowball ไงล่ะปาร์ค
มึงกดเลยกูกดไม่ได้เพราะมึงเป็น
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว <coughs> รอด้วยดิเฮ้ย
อ๋อแล้วกูเล่นในโทรศัพท์แล้วต้องปาให้โดนแบบเนี้ยนะ
อย่าเล็งกูนะนู่นไปเล็งไอ้ตัวนู้นนู่นอย่ามาเล็งกูนะอย่า
เฮ้ย
ไม่ใช่กู
เว้ย
ปักไปแล้วปักไปแล้วไปแล้วไปแล้วงั้นแล้วกูเห็นแล้วไปแล้ว
ไอ้รู้ไงเนาะ
ขึ้นขึ้นขึ้นปักอยู่ไหนวะ
อยู่ที่นี่
โอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เดินเร็วเกิน
กูติดติดติดติรี่ติดติรี่ตี
มีอะไรมีอาวุธให้เก็บไหมอะไม่มีเลยเหรอ คนจริงนะ
ไอ้การ F
อยู่ไหนก่อน อยู่
อยู่ติด
เห็นปาร์คแล้วปาร์คเดี๋ยวไปอยู่ด้วย
มันต้องอยู่กู
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ตอนนี้ห่างกันสักพักดีกว่า
เฮ้ยมีคนเป็น2 คนแล้วว่าปาร์คตรงมึงเลยไปละไม่ต้องมาอยู่ละ เฮ้ยเฮ้ยมันเป้งเป้งเป้งแล้ววะ
อ้าวไม่รักกูแล้วเหรอ
ไม่รักไม่รักไม่รักใครทั้งนั้น
ตีดากอยู่
อย่ามายุ่งกู มึงอยู่คนเดียวไปปาร์คมึงอะ
เอ๊ะใต้ตีนกูมัน คุ้นๆเหมือน snowman เลย
คิดไปเองไม่มีหรอก
ไม่คิดไปเองไอ้เหี้ยสีฟ้าขนาดนั้น
คิดไปเอง อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยขึ้นไม่ได้อ่ะ
ไอ้มีแล้วโตเลย
เอาไม่ได้เหรอ ต้องไปตรงนู้นแล้วก็โดดมาเหรอเอาไม่ได้อ่ะอุ้ยตกใจหมด ตกใจเพื่อน
ตกใจกูแหละไม่ใช่ตกใจเพื่อนหรอก
อ้าวมึงเหรอ
แต่เมื่อกี้
ปาร์คมานี่ปาร์คมานี่เชื่อกูเชื่อกูมากูปาร์ค ปาร์คอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง ลงมาลงมาลงมาเฮ้ยปาร์คปาร์คมาแล้ว
อยู่ด้านหลังใช่ ด้านหลัง
ใช่ใช่อยู่ข้างหลัง
ด้านหลัง ด้านหลังด้านหลังเลย
ใช่ ใช่อยู่ข้างหลัง
ด้านหลังเลย
ใช่แล้วอยู่ข้างหลัง
ด้านหลังเลยได้แล้วได้แล้ว
ตามมาปะวะไม่ตามมาแล้ววะ
หมายถึงของอะตามกูนี่แหละ
มัน โอเคปาร์คสู้ๆนะไม่เกี่ยวกูนะอย่ามาหากูนะ2 นาทีปาร์ค
พี่ชายคนนี้
2 นาที2 นาที
ไอ้สัตว์แกมึงรอ
ไปไกลนะไม่ต้องมาอยู่กู ไม่ต้องมาอยู่กู
อยู่กับน้องชาย
อะไรสั่ง
ไปไหนนะ
ไม่บอกเฮ้ยอย่าดูไลฟ์ดิเฮ้ยมันดูไลฟ์อยู่นี่หว่าอย่าดูไลฟ์
ดูไรเฮียอะไร
โอเคโอเคโอเคแล้วแต่ไม่บอกหรอกไม่บอกหรอก
snowman stabber คือเฮียอะไรวะ
ไม่รู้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 1 นาทีต้องรอดอ่ะพวกมึงต้องกลายเป็นระเบิดไปซะ พวกมึงต้องเละ เหลือกี่คนเนี่ย survival เนี่ย
เหลือสอง
เออวะเหลือกูก็อีกคนหนึ่ง ชาดาวนินจาว่ะ เฮ้ยชัก
แต่ดาวเนี่ยชาดาวมาวิน
เห็นอะไรไม่ดีว่ะ เห็นอะไรไม่ดีว่ะ
กูเห็นซื่อเขียวเขียวเขียวอยู่แถวๆนั้นแหละ
อย่ามายุ่งกับกูปักอย่ามายุ่งกับกู
ไม่ใช่คิดถึงอ่ะกอดหน่อย โอ้โดน
ไม่
เรียบร้อย
โหอะไรอะ
นะ
โหดักหน้าดักหลังเอาอะไรไปรอดอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งอยู่ไหนก่อนเถอะกูไม่เห็นชื่อมันเลย
ตัวหนึ่งข้างบนปะวะ ข้างบนนู้นปะไม่น่าใช่ไม่ใช่
นะ ชื่อมันจะยาวๆหน่อย
นู่นปะ ไม่ใช่
ไม่
ไหนวะอีกตัวหนึ่ง
นั่นปะ
ไหนก่อนนั่นไหน
นั่น
นั่นไหนล่ะ
ตรงเลโก้ไม่ใช่เหรอ
โอ้โหเฮีย บอกได้ง่ายมากตรงเลโก้ ไหนวะ เฮ้ยแอบอย่างเนียนเลยแล้วทำไมเราไม่เห็นชื่อวะเดินวนขนาดเนี้ย
นั่นไงเพื่อนไม่ใช่ อยู่ไหนก่อน
เอ้ย ขนาดนี้ไม่เห็นได้หรอ บ้าน่ะ เราจะกลายเป็นสโนระเบิดอีกแล้วเหรอปัก
แต่โนระเบิดแน่นอน
เออกลายจะเป็นสโนระเบิดอีกแล้วเหรอวะ8 วิว่ะอยู่ไหนก่อน นี่ปะไม่ใช่ อยู่ไหนวะ เรียบร้อยสันระเบิด
เอาระเบิด
หนุกดีว่ะอีกสักรอบแล้วกันไม่รู้
มันต้องมีสักครั้งแหละที่กูรอด
ไม่มีหรอก
ดิ
ไม่มี ไปเข้าเลย
ตัวมึงไม่เคยรอดหรอก แล้วเข้าไปดิ
ผม
โอ้ด่าที่นี่อีกอะ
เปิดมาเอ้ยนารูโตะว่ะเราอยู่กับนารูโตะ
นั่นแหละไอ้เหี้ยแล้วต่อเชื่อกูเป็นคนแรก
เออกูเป็นเดี๋ยวกูเอามึงคนแรกเลยปัก แต่ถ้ามึงเป็นมึงไปหาคนอื่นก่อนนะ อย่า นั่นแหละ
เฮ้ยโอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแงนแงนแล้ว
แต่แล้วแต่ใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่อ่ะคนหนึ่ง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เหี้ย ใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่คนหนึ่ง
ไม่ปักมึงต้องมาอยู่กูไว้เชื่อกูดิ
ไม่อยู่ใครจะอยู่กับมึงไง
อุ้ยขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวหามุมก่อน หูยคนเป็นอย่างเร็วอะ เฮียคนเป็นอย่างเร็วอะปาร์คเอาไงดีวะ
ไม่ต้องเอายังไงก็ได้
โอ้โหชิบหายละโอ้โหเรียบร้อยปลาอย่างแม่น้
โอ no
ปลาอย่างแม่นมานี่ปาร์ค ปาร์คอยู่ไหนวะ ปาร์คอยู่ไหนวะปาร์ค
อยู่บ้านจะนอนแล้วอยู่บ้าน
บ้านไหน มานี่หน่อย ร้อนๆเนี่ยให้พี่ช่วยดับร้อนรู้
เหรอนี่อะไรเย็นจะตายห่าละเปิดทั้งแอร์เปิดทั้งพัดลม
อยู่ไหน อยู่ไหน เอ๊ะใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยเจอแล้วเนี่ยดักมันเพื่อนดักมัน
แน่
เอามันเพื่อน
ไอ้กันแต่ F F A
เมื่อไปเร็วจังวะ เจอเพื่อนกูแน่ปาร์ค
เจอที่อะไรไม่อยากเจอนั่นแหละ
นี่ มานี่เดี๋ยวนี้เลย ดักหน้าดัก ยังไงมันก็ต้องออกมาหากูปาร์คมึงอยู่ตรงนั้นมึงไม่รอดหรอกกูดักอยู่ตรงเนี้ยยังไงมันก็ต้องออกมาหากูนั่นไงเรียบร้อย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
กูอยู่คนที่สองอีกแล้ว โอ้แสดงว่าถ้าย่องมันไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้มึงเห็นชื่อวะ
เห็นดิไม่เห็นกูจะวิ่งไปหาได้ไงอะ
เนี่ย
อีกตัวอยู่ไหนวะ
นึกว่าย่องแล้วไม่เห็น ไม่รู้เนี่ยอีกละ
เนียนตลอดไอ้เนี่ย
พวกเนียน เมื่อกี้ก็ไม่น่ารักน้องขนาดนี้
มันเนียนเกินนะ เฮ้ย จะมีต้าน
ต้องมีตัว
เราจะชนะสักตาไหมเราจะไม่เป็นสโนระเบิดสักตาไหม
ไม่มี ก็อาจจะมีหน้าตาที่กูแบบเป็นมือคอม
แม่ง หายไปไหนเนี่ย
นี่ปะ
ไม่รู้
นี่ไงสัตว์เจอแล้ว
ไหน
ลงรถดับเพลิงรถดับเพลิงรถดับเพลิง
รถดับเพลิง โหยรถดับเพลิงอย่างใหญ่เลย โอ้เจอแล้ว
มัน
มันอยู่ไหนตอนเนี้ย
ไม่เอาชื่อหายไปแล้ว
เอ้าเมื่อกี้มันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ตัวล่อวะเออมีโอกาสเป็นตัวล่ออยู่
เอ้า
เมื่อกี้เห็น item ที่ชื่อว่า decoy อยู่ decoy เอา
โอ้โห ทำไมมันแอบเนียนจังอะ
จะรู้ไหม
นู่นเจอแล้วไอ้ปาร์คอยู่ตรงเลโก้ ตรงเลโก้เพื่อนไล่อยู่ตรงเลโก้40วิไม่รอดหรอก
ไอ้น้อง โอ้ไอ้สัตว์ ไล่กันขนาดนี้มอบเถอะ
จะเอ๋ เฮ้ย ตาบอดแล้วปาไม่โดน
ไอ้น้อง
ปาร์คตาบอดนะปาร์ค
ตาเขกันเถอะไอ้เหี้ยขนาดเนี้ย ไม่รู้กูตาเข
จะเอ๋จะเอ๋ไปไหนจ้าหนู ฮึบจะพบ
รู้แต่ที่จริงตาเข
หูติดว่ะ ฮึบจะพบ ไล่อยู่ติดติดไล่อยู่ติดติด
22
19 วิ อุ้ยมันไปเร็วจังวะ ไปเป็นลิงเลยอะ
ไม่แปลกพี่สีเขียววิ่งเร็วกว่าสีน้ำเงินอยู่แล้ว
จะเอ๋ปักดักหน้าดักหลังดักหน้าหลังได้ไหมได้ไหม
มึงดักขนาดนี้ละ
ไม่ได้อีกเหรอ
ขนาดนี้ละ
เดี๋ยวนะไม่ทันแล้ว เรียบร้อย
สัตว์เอ้ย
อะไรวะเนี่ย
แม่งเอ้ย
มาเอ้ยด่านนี้ได้อยู่นะด่านนี้ได้อยู่
ทำไมตอนนี้มันมีแต่คนใส่เสื้อสีดำๆวะ มึงดูดิดำสามคนเลยนะ
<laughs> กูไม่ดำอ่ะกูเขียวเลย
เขียวที่อะไรฟ้า
กูว่ากูเป็นว่ะลางสังหรณ์บอกตานี้กูเป็นว่ะ
ทำไมกูอะ
<laughs> ไม่ต้องมาโยกกูนะไม่ต้องมาโยกกู
นี่จ้า
ไม่ต้องมาโยกกูไปเอาคนอื่นก่อนไอ้ปาร์ค เออ
จ้าคนนี้จ้า
จังใครก็ได้นะไม่ใช่กู
วันนี้จ้า
ไม่ต้องมาโอนิจังไม่ต้องมา
เสือกอยู่ใกล้กูด้วย
ไม่ต้องอย่า อุ้ยติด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  ยากปักยากยาก
ติดรีติดรี
อะไรอะไรอะไรอุ้ยอุ้ยยาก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 
อยากที่จะมิดตัวอยู่แล้ว
ยากปักยาก ยาก ยากปัก
ใช่ป่ายากจริง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขึ้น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  มาดิมาดิเก่งจริงก็ตามมาดิอุ้ยคนอยู่เต็มเลยว่ะ <laughs> กูล่อมาหาเพื่อน ไปแล้วไปแล้ว
โคตรชั่วเลยนี่เรียบร้อย
ไปแล้ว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  ได้เหรอได้ตัวหนึ่งเหรอ
ทีนี้ ชีวิตกูก็ง่ายขึ้นละ
ไม่ง่ายหรอกนะ แบบใดที่ยังมีกูอยู่ในด่านอะ
โอ้ ไอคนตายคนแรกคนที่สองก็ไม่ต้องพูด
ไม่
เรียบร้อยได้อีกคนละ
โอ้ เก่งจริงมากูดิโอ้เชี่ยไม่น่าพูดเลย
พูดอะไรนะ
ฮะเปล่าไม่เป็นไร
วันนี้จัง
อุ้ยจุ๊บซิกแซกเอาดิเอาดิเอาดิเอาอะไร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 น้องน้องทำอะไรน้อง น้องทำอะไรน้องปุ๊บจ๊บจ๊บจ๊บปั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 ๊บ ปั๊บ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 
แฟนคลับเนี่ย
ที่รักดู stream เขา มันเป็น snowball อันนี้ก็คือวิ่งไล่แปะในดีแหละป้ามันไล่เขาอยู่
ไปไหน
อ้าวลวก
ตอบ
ไปไหนพี่ชาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ อยู่ใน Discord ที่รักเออ ปักตาบอดนะปัก
เห็นมีเลย
เอ้าไลฟ์อยู่ไหมเออติดติดติดเดี๋ยวเขาไลฟ์ให้ดูแป๊บนึงนะเขาขอหนีไอ้ปักก่อน
ตากูเขตากูไม่ได้บอก ตากูเขเฉยๆตากูไม่ได้บอก
อุ้ยอุ้ยดักหน้าดักหลังเอาดักหน้าดักอุ้ยดักหน้าดักหลังยังเอาไม่ลงครับเอาไม่ลงครับแต่จังหวะนี้เอาไม่ลงแต่จังหวะนี้เอาไม่ลงอุ้ยห้าตัวเอาไม่ลงห้าตัวไม่ลงห้าตัวไม่ลง วู้วู้วู้มึงจะแขนอะไรกูนักหนาเนี่ยมึงมาดักหน้าดักหลังกูเต็มเลย
ลุมมันลุม
หนา หนาหนา เอ้า
เต็มเต็มกำบัง
ไอ้ชั่ว